เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับนำมาเปรียบเทียบให้สำหรับรอบที่ผ่านมาก็เข้า 395 มานะครับ รอบนี้ 1 มีนาคม 2567 ให้ 688 608 653 760 และก็ 743 มานะครับสำหรับ 1 มีนาใบนี้นะครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์หมอเพ็ญนะครับ ปริศนามีอยู่ว่าเสือกินเต่านะครับ 96 084 และก็ 7 นะครับ เด่น 8 รอง 4 กัน 408 นะครับสำหรับ 1 มีนาคม 67 ใบต่อไปนะครับเป็นเลขน้องกุมารนะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ให้ 698 68 86 96 69 89 98 มานะครับสำหรับรอบนี้ ใบต่อไปนะครับเป็นชุดสรุปนะครับ 596 59 95 56 65 69 96 แล้วก็ 99 นะครับ อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดล่างหางเดียวนะครับ เน้น 25 แล้วก็ 52 นะครับ นี่คือแนวทางของเลขกุมารนั่นเองนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ ใบต่อไปครับเป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลนะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมนี้ให้ 427 527 428 528 เด่น 2 26 27 28 รอง 07 17 18 06 และก็ 16 มานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ